ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังท่วมนะทุกคน เราก็ต้องเตรียมนะคะ เก็บสิ่งของเราไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นนะ ฮะ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องออกหรอกแค่เก็บแค่กระโปะมันขึ้นเฉยๆ เนี่ยเราก็ต้องมาเก็บนะคะ โปะยางขึ้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำท่วมตอนนี้กำลังขึ้นเยอะเลยทุกคน เพราะว่าถ้าวันนี้อีกทั้งวันน่ะถึงแน่นอนนะยางของแอดบัตก็เหมือนกันถ้าไม่เก็บ เนี่ยนะ วนก็มาช่วยแม่เก็บ เก็บขึ้นไปฮอดกระโปะพุ่นแล้วก็เอาไว้ยี่เทิงเหมือนเดิมลูกเด้อ ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย อันนั้นอีกสองต้นไง ขึ้นไปอีกสองต้น เพราะน้ำถ้ามันมามันก็มาเยอะอยู่นะ ขนาดเมื่อคืนนะว่ามันไม่แรงเท่าไหร่นะยังโอ้โห เอาขึ้นไปไว้เทิงหั่นล่ะลูก คว่ำไปเด้อ คว่ำไปเลย แบบนั้นแหละ ทุกแถวเลยลูกนะไปจนถึงนู่นเลย ไป พลอยต้องเก็บตัวนู้นขึ้นมา ต้องเก็บตัวนั้นขึ้นไปแล้วก็เอาไว้ตรงข้างบนเลยลูก เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเสียหายเราต้องได้ซื้อ โปะยางใหม่นะ ถ้ามันขึ้นมาจริงๆมันขึ้นมาถึงนี่เลยแล้ว มันจะต่ำหน่อย น้ำกำลังมาเลยตอนนี้ อะไร โอ้พลอยเจออะไรเจอเห็ดเหรอ โอ้ไหน เราต้องไปดูข้างล่างแล้วเผื่อมันออก โอ้เห็ดโคน
ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่ นี่
อันนี้ใช่ไหมแม่
โอ้ย ไหน
นั่นอ่ะ
อันนั้นเหรอ อันนั้นไม่ใช่ แต่อันนี้ใช่ ดูนะทุกคน เพราะว่ามันใกล้สวนยางเราแล้วนี่ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะ ถ้ามันมาจริงๆนะท่วมนะแถวนี้นะแถวสวนยางของเราแถวนี้ทุกคน เราก็ต้องรีบเก็บก่อนนี่เนี่ยตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่น้ำกำลังลดนะทุกคน มันเป็นน้ำกำลังขึ้นเลย
ปกติตรงนี้ไม่มีน้ำ
มันไม่มีอยู่แล้วลูกเอ้ย นี่โนนที่แม่พีเคยมาเก็บเห็ดโคนเนาะ ก็กำลังจะท่วมนะตอนนี้ มันก็จะเยื้องๆนะคะ เยื้องๆนะคะ หึ ห่วยตกใจหมดเลยดูนะคะ มันท่วมขึ้นมาเยอะแล้ว น้ำทั้งหมดเลย โอ้นี่บอย เจอเห็ดโคนแล้วนี่
ไหนอะ
นี่ไง นี่ไง อ้วนนี่ไง <laughs> อ้วนไม่เห็นเห็ดโคนเลยนี่
อะไร
นี่ไง
สองดอก
ไหน
ก็ดูตัว
ไหนอีกดอก
ที่อยู่สวนยางไง
นี่นะทุกคน มันจะท่วมแล้วตรงที่ค่อยมาเก็บเห็ดโคนน่ะ เหลือนิดเดียว เนี่ย ถ้าวันนี้ทั้งวันแล้วก็ตอนเย็นอีกทั้งคืนแน่นอนนะคะ ไม่เหลือ เข้าสวนยางค่อยแน่นอนเลย ดูน้ำมันเยอะมากเลยพลอยพลอยนู่นนะ นุ่มๆเลย นี่ไง นี่ไง เก็บเลยน้ำจะท่วมเขาแล้ว นี่ไงดอกตูมๆเลยนี่ นี่ นี่
ไหนเยอะๆ
ขาเขายาวมากเลยนะ อุ้ย
อยู่ไหนอีกอ่ะ
นี่ไง ข้างๆแม่นี่ มีเห็นฮอนเฮดโอนนะ อุ้ย แน่นมากอ้วน นี่
ข้างไหนอีกอ่ะ
นี่เด้อ้วน
เอาอยากเก็บอ่ะ
เอา เก็บก็เก็บแล้ว อันนี้ต้องควัดลงไปก่อน เดี๋ยวน้ำมาโทมมีหัวมือได้เฮ้ย <laughs> ควัดลงไปอีกลูกควัดลงไปอีก โอ้ ควัดลงไปเข้าไปแล้วก็ดึง น้ำก็กำลังมาดู ดึงเลยเอามาปิ้ง เห็นไหมเนี่ยเก็บมาเลยมา เก็บมาเลย มีอีกไหม เห็นไหมนี่น้ำนี่อ้วน นี่ น้ำมันขึ้นมาตรงนี้แล้ว
มันอยู่ต่อหน้าเราเลย
ใช่ มันอยู่ต่อหน้าเราเลยไปรีบไปกันเถอะเดี๋ยวเลี้ยวหลังอีกทีออกไม่ได้นะ
เดี๋ยวมันจะท่วมเรา
มันจะท่วมเรา ใช่ช่องหาเห็ดหน่อยแถวนี้มันเคยมีนะ อ้วนนี่แถวนี้นี่ โอ้โหนะคะ ทุกคน นั่งเก็บเห็ดแบบ ใกล้ๆน้ำเลยนะ
น้ำไหลตูดมาแล้ว
น้ำไล่ตูดมาเลยนะทุกคน โอ้โห โนนนี้ทีแรกมันเหลือตั้งเยอะเลยนะ โอเคไป เราไปกันเถอะเดี๋ยวน้ำ ท่วมจมูกไม่รู้ตัว มันไม่ใช่ นี่ มันจะขึ้นมาสวนค่อยแล้วนี่สวนหวายค่อยนี่ นี่นะทุกคน เนี่ยสวนหวายริมๆเลย มันจะขึ้นแล้วมันก็จะ
มันขึ้นมาเต็มเลยปกติตอนนั้นที่เรามาลอยกระทงตรงนี้
ใช่นี่นู่น ดูน้ำ
มันจะเต็มแล้วมันจะขึ้นต้นไม้แล้วอ่ะ
นี่มันกำลังขึ้นมาแล้ว ใกล้สวนเราแล้วนี่ ดีนะเราต้องมาเก็บไว้ก่อนไม่งั้นเราไม่ทันกันแน่อุ่นเลย เราก็ได้ซื้อปุ๋ยยางกันใหม่
มันมาแรงมากเลยเมื่อกี้
ฮะ
เสียงน้ำมาแรงมากเลย
ก็มาแรงแล้วนี่ เห็นไหมน้ำอ่ะ ไปเรากลับบ้านกันเถอะเสร็จแล้วเดี๋ยว
ท่วมตูดเรา
น้ำท่วมจมูกไม่รู้ตัว